กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึงประวัติปฏิปทาหลวงปู่เฉย แห่งวัดน้ำอ้อม ประวัติปฏิปทาหลวงปู่เฉย นามเดิมชื่อนายศักดาพันสกุล เกิดวันพุธตอนกลางคืน พ.ศ. 2480 ที่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ตอนวัยเด็กเป็นเด็กเรียบร้อย ไม่ดื้อไม่ซน อุปนิสัยเรียบร้อย มีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่เคยเบียดเบียนเข่นฆ่าไม่ว่ามด ยุงหรือแมลงตัวเล็กๆ ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างยกเว้นการไถนา เพราะการไถนา เจอกุ้งหอยปูปลาสิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็จะหยุดช่วยชีวิตสัตว์เหล่านั้นนำไปปล่อยในที่ปลอดภัย หลวงปู่เฉยอุปสมบทที่วัดบ้านเกิด คือวัดบึงพระ และออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ตามวัดและที่พักสงฆ์ต่างๆ ในเขตอีสานตอนล่าง มักเลือกที่สงบวิเวก น้องสาวและญาติก็ตามไปอุปถากทุกที่ ตอนนี้ท่านก็มาพำนักเพื่อปฏิบัติธรรมที่อยู่ปัจจุบัน ที่พักสงฆ์หลังหมู่บ้านดอนนางงาม ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ หรือวัดน้ำอ้อมที่หลายๆท่านเข้าใจกัน เมื่อวัยเรียนมีความจำดีเป็นเลิศ ชอบศึกษาหาความรู้ด้านสมุนไพรและธรรมะ จะได้ไปศึกษาหาวิชาสมุนไพรรักษาคนจากปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งเรียกว่าหมอธรรม เป็นการรักษาด้วยสมุนไพรและคาถาอาคม หมอธรรมต้องรักษาศีลและเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจ อายุครบบวชก็บวชเรียนที่วัดบ้านเกิด ก่อนจะออกบวชท่านได้มอบตำราชาดก และขี้ผึ้งป่ามหามงคลไว้ให้น้องสาวและญาติไว้ให้บูชา ท่านว่ามีอานุภาพปกป้องรักษาคุ้มครองบ้านเรือนให้มีโชคลาภวาสนาค้าขายร่ำรวย นี่คือเรื่องราวที่น้องสาวและญาติๆของหลวงปู่เฉยท่านเล่าให้ฟัง หลวงปู่เฉยไม่มีความอยากได้อยากมี ในสิ่งของหรือเงินทองนอกกาย ใครให้ก็ไม่อยากรับ มีอย่างเดียวคือสะสมบุญ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อสมัยก่อนมีงานเทศน์มหาชาติ ท่านขึ้นเทศนาคาถาพัน ซึ่งเป็นบทที่ยาวมาก ท่านท่องคนเดียว2 ชั่วโมงกว่าจนจบ ตอนนี้หากมีโอกาสท่านก็เทศน์โปรดญาติโยมบ้าง แต่ก็ไม่บ่อย ท่านคงมุ่งปฏิบัติแนวปัจเจก ตอนนี้ท่านก็ภาวนาของท่านภายในกุฏิตลอดทั้งวันไม่เคยลงมาจากกุฏิ บางท่านมากราบท่านมักขอเลข แต่ท่านก็เฉย ท่านก็เทศน์ให้ฟังบ้าง ก็พากันเอาไปตีกันเป็นตัวเลข ก็ถูกลอตเตอรี่บ่อยครั้ง มากราบท่านกลับไปก็มีโชคลาภ ก็บอกต่อๆกัน เรื่องโชคลาภนี้มักเกิดกับคนที่ไปกราบท่าน บูชาท่าน และบูชาวัตถุมงคลของท่าน ทั้งนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล ที่จะพิจารณาเอาตามสติปัญญา เป็นเรื่องแปลกที่ท่านไม่เจ็บไม่ป่วย ยุงและสัตว์มีพิษก็เยอะ แต่ไม่เคยทำร้ายท่านเลย ขนาดผึ้งยังมาทำรังที่กุฏิของท่าน ก็อยู่ด้วยกันแบบเป็นมิตรมาโดยตลอด กระรอกป่าก็มาอยู่ขออาหารท่านเป็นประจำ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็เชื่องกับท่านมาก ทุกวันนี้ท่านก็ยังคงเร่งทำความเพียรอย่างไม่ลดละ อยู่ภายในกุฏิเก่าๆ ที่ท่านบอกว่าเพียงพอต่อการปฏิบัติธรรมแล้ว เพื่อละกิเลสให้หมดสิ้น สุดท้ายนี้ขอกราบนมัสการหลวงปู่เฉยด้วยความเคารพและศรัทธาอย่างยิ่ง ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ จงส่งเสริมบุญบารมีของหลวงปู่เฉย ให้มีธาตุขันธ์สมบูรณ์แข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ลูกหลานชั่วกาลนานเทอญ